สวัสดีนักเรียนทุกคนค่ะ ในบทเรียนนี้มีจุดประสงค์เพื่อให้นักเรียนสามารถอธิบายความสัมพันธ์ระหว่างยีน ดี เอ็น เอ และโครโมโซมโดยการใช้แบบจำลองได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะครูอยากให้นักเรียนสังเกตรอบๆตัวของนักเรียนเอง ว่านักเรียนพบเจอกับอะไรบ้าง บางคนอาจจะพบเพื่อน พบคุณครู หรือพบสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นพืชหรือสัตว์ นักเรียนเคยสงสัยไหมคะ ว่าเพราะเหตุใดสิ่งมีชีวิตเหล่านี้ถึงมีลักษณะที่แตกต่างกัน แล้วลักษณะที่แตกต่างกันเหล่านี้เกี่ยวข้องกับอะไรที่อยู่ภายในเซลล์ของเรา งั้นเรามาลองทำกิจกรรมนี้ด้วยกันนะคะ ในกิจกรรมนี้ครูจะมีภาพพ่อแม่มาให้นักเรียนด้านขวามือ และมีภาพลูกพร้อมกับหมายเลขกำกับมาให้นักเรียนทางด้านซ้ายมือ ให้นักเรียนลองทายดูสิคะว่าเด็กในภาพเป็นลูกของพ่อแม่คู่ไหน เรามาเริ่มกันด้วยภาพที่หนึ่งเลยนะคะ ให้นักเรียนเลือกหมายเลขของลูกมาใส่ได้เลยค่ะ ต่อกันด้วยพ่อแม่คู่ที่สองค่ะ และพ่อแม่คู่สุดท้ายนะคะ เอาละค่ะ นักเรียนได้คำตอบครบแล้วใช่ไหมคะ งั้นเราไปดูเฉลยกันเลยดีกว่า พ่อแม่คู่ที่หนึ่งจะมีลูกตรงกับภาพหมายเลขสอง ส่วนพ่อแม่คู่ที่สองจะมีลูกตรงกับภาพหมายเลขหนึ่ง และพ่อแม่คู่ที่สามจะมีลูกตรงกับภาพหมายเลขสาม สำหรับนักเรียนที่ตอบถูก แสดงว่านักเรียนต้องสังเกตจากลักษณะต่างๆของลูก ยกตัวอย่างเช่น สีผม สีผิว ลักษณะของเส้นผม หรือลักษณะของสีตา ซึ่งลักษณะเหล่านี้ควรจะมีความคล้ายคลึงกับคนเป็นพ่อหรือแม่ใช่ไหมคะ ลักษณะที่ถ่ายทอดจากพ่อแม่ไปสู่ลูก หรือจากรุ่นหนึ่งไปยังอีกรุ่นหนึ่ง เราจะเรียกว่าลักษณะทางพันธุกรรม ลำดับต่อไป ครูจะทบทวนความเข้าใจของนักเรียน เกี่ยวกับเรื่องลักษณะทางพันธุกรรม และเรื่องเซลล์ โดยให้นักเรียนตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ คำถามข้อที่หนึ่ง ลักษณะใดไม่ได้เป็นลักษณะทางพันธุกรรม คำตอบคือข้อคอควาย การมีรอยสักค่ะ คำถามข้อที่สอง เด็กหญิงกมีหนังตาชั้นเดียว ซึ่งเป็นการถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมมาจากบุคคลใด คำตอบคือข้อขอไข่ การถ่ายทอดลักษณะทางพันธุกรรมจะได้มาจากพ่อหรือแม่ค่ะ คำถามข้อที่สาม สารพันธุกรรมพบอยู่ในโครงสร้างใดของเซลล์พืชและเซลล์สัตว์ คำตอบคือข้อกอไก่ เราจะพบสารพันธุกรรมอยู่ในบริเวณโครงสร้างที่เป็นนิวเคลียสค่ะ นักเรียนทราบมาแล้วว่าสารพันธุกรรมอยู่ภายในนิวเคลียสของเซลล์ทำหน้าที่ในการกำหนดลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าสารพันธุกรรมอยู่ที่โครงสร้างใดภายในนิวเคลียส ภาพที่นักเรียนกำลังเห็นอยู่นี้นะคะ เป็นภาพของเซลล์ปลายรากหอมที่ได้จากการส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์แบบใช้แสง สิ่งที่นักเรียนสังเกตเห็นในเซลล์แต่ละเซลล์มีความเหมือนหรือแตกต่างกันหรือไม่คะ นักเรียนจะเห็นเซลล์หลายเซลล์ที่มีลักษณะแตกต่างกันใช่ไหมคะ บางเซลล์จะเห็นนิวเคลียสชัดเจน บางเซลล์จะไม่เห็นนิวเคลียส เนื่องจากเยื่อหุ้มนิวเคลียสมีการสลายตัว บางเซลล์จะเห็นเป็นท่อนสั้นๆ เรียงตัวอยู่ในแนวเดียวกันตรงกลาง หรือบางเซลล์นักเรียนจะเห็นเป็นท่อนสั้นๆ แยกออกจากกัน ท่อนสั้นๆที่นักเรียนเห็นนั้นนะคะ เราจะเรียกมันว่าโครโมโซม ซึ่งจะอยู่ภายในเซลล์บางเซลล์เท่านั้นนะคะ โครโมโซมจะมองเห็นได้ภายในเซลล์ที่กำลังเกิดการแบ่งเซลล์ โดยจะมองเห็นได้ภายใต้กล้องจุลทรรศน์ แต่ในเซลล์ที่ไม่มีการแบ่งเซลล์ โครโมโซมจะอยู่ในสภาพที่คลายตัว ออกเป็นเส้นใยเล็กๆ พันกันอยู่ในนิวเคลียส เราเรียกเส้นใยนี้ว่าโครมาทิน ซึ่งไม่สามารถมองเห็นได้ภายใต้การส่องด้วยกล้องจุลทรรศน์ค่ะ โครมาทินเป็นเส้นใยเล็กๆที่อยู่ในนิวเคลียส แต่เมื่อเซลล์มีการแบ่งตัว โครมาทินจะมีการจำลองตัวเองจากหนึ่งเส้นเป็นสองเส้น แล้วขดตัวเป็นเส้นเล็กลง เรียกว่าโครโมโซม โดยจะเห็นเป็นสองแท่งที่เชื่อมติดกันอยู่ แต่ละแท่งจะเรียกว่าโครมาทิด โครโมโซมหนึ่งแท่งประกอบด้วยสองโครมาทิด โดยมีส่วนที่ติดกันอยู่ เรียกว่าเซนโทเมียร์ ต่อไปเรามาดูกันว่า ภายในโครโมโซมมีส่วนประกอบอะไรบ้าง จากภาพนะคะเราก็จะเห็นว่าโครโมโซมเนี่ยมีลักษณะเป็นแท่ง ซึ่งจริงๆแล้วภายในโครโมโซมประกอบไปด้วยเส้นใยโครมาทินเล็กๆขดตัวอยู่ ถ้าเราดึงโครมาทินออกมา จะพบว่าโครมาทินประกอบไปด้วย ดี เอ็น เอ ที่พันอยู่รอบโปรตีน ดี เอ็น เอ ประกอบด้วยหน่วยย่อยของน้ำตาล หมู่ฟอสเฟต และเบสชนิดต่างๆ มีลักษณะเป็นสองสาย จับคู่และบิดเป็นเกลียว บางช่วงของ ดี เอ็น เอ จะเป็นยีน ดังนั้นนะคะ โครโมโซม ยีน และ ดี เอ็น เอ จึงมีความสัมพันธ์กัน โดย ดี เอ็น เอ เป็นสารพันธุกรรม ซึ่งเป็นส่วนประกอบของโครโมโซม และยีนก็เป็นช่วงหนึ่งของ ดี เอ็น เอ ต่อไปนะคะ ครูอยากให้นักเรียนศึกษากิจกรรมต่อไปนี้ เพื่อดูว่า ยีน มีความเกี่ยวข้องกับลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตอย่างไร
ครูมีแก้วอยู่ห้าใบ แต่ละใบมีแถบกระดาษที่แทนลักษณะของสุนัขห้าลักษณะ ได้แก่ ลักษณะของลำตัว หัว ใบหู ขา และหาง แก้วแต่ละใบจะใส่แถบกระดาษที่มีรหัสภาพสี่แบบเอาไว้ จากนั้นให้นักเรียนสุ่มหยิบแถบกระดาษจากแก้วใบที่หนึ่งมาหนึ่งชิ้น แล้วให้นักเรียนนำรหัสภาพที่ได้เทียบกับตารางแปลรหัสลักษณะของสุนัข แล้วทำเครื่องหมายไว้ สุ่มหยิบแถบกระดาษจากแก้วที่เหลือทั้งสี่ใบ จนครบห้าลักษณะ แล้วนำมาวาดเป็นสุนัขทั้งตัว หลังจากนำรหัสภาพไปเทียบกับตารางแปลรหัส จากนั้นนำแต่ละลักษณะที่ได้จากการแปลรหัสมาวาดรูป ก็จะได้สุนัขทั้งตัวดังภาพ ครูได้ลองทำกิจกรรมอีกสองรอบ ได้สุนัขอีกสองตัว ดังภาพนี้ค่ะ จะเห็นว่าลักษณะของสุนัขทั้งสามตัวมีความแตกต่างกัน ซึ่งเกิดจากการสุ่มรหัสภาพที่แตกต่างกันในแต่ละรอบ จากกิจกรรมจะเห็นได้ว่ารหัสภาพที่เป็นแบบจำลองของยีนทำหน้าที่กำหนดลักษณะทางพันธุกรรมของสุนัข ในทำนองเดียวกันในสิ่งมีชีวิตอื่นๆ ก็จะมียีนที่ทำหน้าที่กำหนดหรือควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตนั้นด้วย
จากกิจกรรมที่ครูให้นักเรียนได้ดูไปนะคะ เราก็จะสามารถสรุปได้ว่า ยีนทำหน้าที่ในการกำหนด หรือควบคุมลักษณะทางพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตทุกชนิด สำหรับบทเรียนในวันนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ